ไม่เป็นไรคนเราก็ต้องมีโอกาสเล่นพลาดบ้างป่ะวะ ผมรอ standby เลย เราเล่นช้าแน่นอนนะแล้วก็จะปิด play เขาจะปิด play ให้ใครเขาจะให้ใครปิด play แล้วส่งลิงปั๊บหมุนเข้าไปลิงแล้วมากิยิง OverTopup โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ เดี๋ยวไปตั้งคอมก่อนเดี๋ยวเพื่อนไม่เข้าใจว่าเราจะเล่นตัวละครอะไรฮะ โอเคอาคางิร่างสอง <laughs> ไปลุยดีดีดีคอนเทนต์แบบนี้ดีสวัสดีครับนพธนันจะเปิดคอมทำงานแต่จะตั้งใจดูพี่นะครับดีมากฮะอย่าเอางานมาทำการดูไลฟ์เสียทำถูกแล้วฮะ เครียดหรือยังฮะไม่เครียดฮะชอบมากเลย ชอบมากเลยผมฟังเสียงโดเนทได้ทั้งวัน King Steel Hansel
เครียดยังครับ
วางใจใต้แป้นโคตรเอาว่ะ โคตรเอาว่ะ วางใจใต้แป้นก็มา
勝負はこうでなくちゃいかん。
ผม แค่ชื่อเหมือน ผมเมนอาคางิ <laughs> ผมแค่ชื่อเหมือน VCAT วันนี้ผมเมนอาคางิฮะผมขอเลย ร่างสองเลย <laughs> ไม่มีใครให้เล่นไม่มีใครให้เล่นลิงเหรอลิงฮันเซลเล่นลิงเหรอดูฮะเล่นมา 1,404 04 เกมพี่ไม่ได้เล่นนะอันนี้เป็นคนที่เขาเล่น ID พี่เขาเล่นตอนที่พี่เลิกเล่นไปอะ เลิกเล่นไปปีหนึ่งเนาะประมาณ เบียวจัด เหมือนยันจอ stream <laughs> ลืมไป King Steel มันดูไลฟ์อยู่นี่หว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคู่หู King Steel Hansel นะเว้ยอันเนี้ยเป็นคู่หูในตำนานแบบยุคแรกๆเลยนะเล่นกันมาตั้งแต่สมัยแรกๆเลยคู่เนี่ยรู้จักกันมาตั้งแต่แบบซีซั่นแรกๆเลย โคตรโหด This part dunk error candy บอกเลยว่าเตรียมตัวฮะ ขออนุญาตเอาห่วงกลับบ้านวันนี้และข้างเราคอมเล่นได้เหรอวะน่ะไม่เป็นไรเล่นได้ ข้างเรา ห่วงอาจจะไม่หลุดติดมือนะแต่หัวข้างเราอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่หลุดติดมือไป มากี่สองใส่อะไรดีดิ มากี่สอง จริงๆมันมีรูนที่ดีกว่านั้นปะ วิบากโอ้โหแล้ว โคตรเอาเลยวะไม่เป็นไรเฉินลงมือเอง <laughs> โคตรเอาโคตรเอาแล้วลิง body block ให้ลิงฮะแล้วจามชูดไปดีฮันเซลดีข้างในโคตรแน่นเลย คิดว่าฮันเซลจะดังอย่างนั้นเหรอวันนี้ฮันเซลไม่ดังอะ ชูดเข้ามาเด ตามให้ด้วยนะเว้ย มาเด เฮ้ย
絶対勝つんだ。
ต้องพี่เหรอพี่ไปไม่ได้ พี่เล่น center ไม่ค่อยเป็น <laughs> ไปไม่ได้ พี่กลัวตบไม่โดนไม่เป็นไรพี่ไปให้สวยจัดโอ้โหแล้วคนจริงต้อง dunk อันหน้า เฮ้ยคิงสตีลขอพี่ dunk ทีนึงเดี๋ยว ขอ dunk ทีนึง ไม่ไปไม่ได้
なめんなよ。
ไปไม่ได้คือพี่ตบไม่ถึงวะอ่ะเดี๋ยวพี่ซ้อนให้เดี๋ยวพี่ลองดูถ้าตบไม่ถึงก็ไม่เป็นไรมันมี passive ตบข้างหลังอยู่ขอทีนึงขอทีนึงมาวะแล้วขึ้นไป ไม่ใช่ท่านี้แป๊บนึงผิดท่าพี่กดผิดอ่ะ ขออีกทีได้ไหมพี่กดผิดไหมแกมันไม่ใช่ท่านั้นไอ้นั่นมันไม่ดังให้อ่ะตัวละครมันดื้อ ผมโซนตรงกลางให้อ่ะเอาเฮ้ยได้เว้ยแล้วเบียดเสร็จผมเนี่ยโอ้ตก tip in ด้วยเหรอ อะไรวะ <laughs> เดี๋ยวดิสพาร์มันทำอะไรแล้วกระโดดทำไม
見てやがれ。
ไม่ดิสพาร์กระโดดทำไมอ่ะ ไอช็อตเมื่อกี้ดิสพาร์กระโดดทำไมกดผิดปุ่มมั้งกระโดดเฉยเลยฮะกำลังจะเก็บบอลมันกระโดด rebound มาเลย ลูกตบอายุ speed หมดว่ะไปไม่ได้ แย่แล้วต้องเก็บ speed ไว้อย่ากดมั่วเล่นดีๆวีแคส ผมชูมือเลยมาแล้วโอ้โคตรเท่โคตรอันตราย โอเคไม่ต้องละเล่นกันเลย เล่นกันไปเลยฮะ ไม่รู้แล้วโดนบล็อกด้วยลูกนี้แล้วลิงไปเก็บบอลไม่ได้ฮะจังหวะนี้อย่างไรลูกเขาว่าแล้วโดนไหมไม่โดนฮะเรา rebound ฮะโอเค ทำไมเบียดไม่ค่อยโดนเลยอาคังิ อ้วนซะเปล่า ไป โคตรเท่โคตรอันตรายหุ้ยอันเซลมันเฟี้ยวว่ะ
ทำไมพี่ดูไม่เครียดเลยตรับ
พี่ชอบมากเลยโดนมาอีก rebound เฮ้ย ไอ้อ้วน rebound box out ได้ rebound แคบขนาดนี้เลยเหรอ โดนนะปั๊บ rebound ไม่ใช่แล้ว มัน rebound แคบจังเลยอ่ะ box out ได้แสดงว่าตัวละครมัน rebound ไม่ไกลโอเคเดี๋ยวเน้นเหยียบวงแล้วกันอันนี้เน้นเบียดคนไงสวยโอเคคือเน้นเบียดคนไม่ได้ฮะ สวัสดีครับชีวาส หวายรับบอลไม่ได้อุ้ยโอ้ยล้มอ่ะ rebound อีอย่างว่า rebound ล้มเหลวรัวๆเลยฮะ หรือว่าลวนผมก็ดี เล่นเลยไปฮะแล้วปึ๊บปั๊บแล้ว ultimate โดนแน่นอนฮะลูกนี้ฮะคือถ้า dunk ธรรมดาไม่โดนตบหรอกลิงอ่ะแต่ ultimate คือโดนนะ rebound เนี่ยมันแย่ง rebound แบบล้มเหลวยับยับเลยนะครับอันนี้ buff อาคังิ ultra ด่วน ไม่ใช่ของพี่อันนี้ไม่ใช่ของพี่ไม่ใช่ของพี่พี่น่าจะตบโดนด้วยจังหวะหนึ่งเมื่อกี้มันมี passive ตบข้างหลังสวัสดีครับธนันเฮ้ยทำไมอ้วนมัน rebound ไม่ถึงอ่ะฝ่ายตรงข้ามมันนับเป็นซีรอง2ตัวเลยนะเว้ย ขอโทษขอโทษ ขอพายมือมันลั่น โคตรเท่โคตรอันตราย ทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะ ตัดบอลอีก
一つ教えといてやるぞ。バスケットは算数じゃ。
<laughs> แตกทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะขอดังทีหนึ่งเอ้ยโอ้โหลูกตบอายุสวยลูกตบอายุขั้นสองแล้วไม่ลงฮะโอ้โหลงว่ะ เล่นเลยฮันเซลคิงสตีลเล่นเลยไอ้เฟนของข้ามมันตบหัวจังเลยอ่ะ ขอดังทีหนึ่งก็ไม่ได้โคตรงกเลยดูมันตบดิโคตรเถื่อนโหดเกินไป สกรีนให้ <laughs> วู้ฮู้หลังสกรีนคงไป โอเค มาเลย ช้าเกินไป ขอโทษทีอินเทอร์เน็ตขา สู้ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้นะฮะสมน้ำหน้าล้มไปดิคือมัน2 rebound แล้วมันเป็นนับเป็นซีรอง2ตัวมันโดด rebound ไกลแล้วก็สูงทั้งคู่อ่ะคือเราต้องเดาทางบอลตกให้ได้แล้วไปยืนกลางวงมันถึงจะ rebound ได้นะ ตกไปดิ งานเข้าเลยครับแบบนี้ ไปไม่ได้อะ สู้เขาคิงสตีล2คะแนนไม่เยอะแล้วสวยหลอกโดดไปหนึ่งแล้วขึ้นไป dunk เนี่ยทีไอมากิ dunk อ่ะไม่เห็นตบโดนเลยแคนดี้แล้วพี่ dunk ตบพี่อย่างเดียวเลย มันสองมาตรฐานหรือเปล่าวะมันต้องตบทั้งคู่ดิ คือตบต้องโดนทุกคนป่าวะไม่ใช่โดนแต่พี่ตบ ไปลิงสวยจัดสวย โอ้โหเอ้ยคือบล็อกเอาพื้นที่ข้างหลังเนี่ยเสร็จเราแน่นอนนะบอลเด้งแล้วขอบห่วงด้วยตกหน้าห่วงแน่นอนไอ้บ้าเอ้ยลง เซตบอลเซตบอลไม่กล้าเล่นละกลัวฮะ สวยขึ้น dunk ไปแล้วไปมากิมากิผมเบียดให้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง สวยโอ้โห อย่างเอาเลยว่าลูกนี้พวกเราแกร่งสุดยิงหน้าห่วงนะตื่นเต้นจัด ส่งปั๊บแล้วผมรอเลย แล้วยังไงเลี้ยงปั๊บแล้วขึ้นไปแล้วมาไหมสักหน่อยไหมสักหน่อยปะล่ะแล้วส่งแน่นอนฮะลูกนี้มันไปแล้ว โอ้โหแล้วบล็อกระยะไม่ถึง rebound เอาตบ tip in หรอเกินไปแล้วรบกวนแล้ว ทำไมมันแม่นจังเลยอ่ะ แล้วแตก <laughs> แตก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  แล้ว ultimate ลูกนี้แล้วเรียบร้อยฮะสถานการณ์สร้างวีรบุรุษลูกเดียวพอไอ้อ้วนเอาหน่อย เร็วๆวู้ฮู้โดนดิวะ กูมาดิวะ ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้ตื่นเต้นแทนเพื่อนเพื่อนเล่นดี เรากองเชียร์ที่ดีเราต้องตื่นเต้นแทนเพื่อนแล้ว tip off เสร็จผมแน่นอนลูกนี้ผมมั่นใจฮะเสร็จเราฮะ สู้พี่ไม่ได้หรอกแคนดี้ tip off ในตำนาน พี่โมแต่ block out มันโชว์หมดแล้วไม่ block out พี่จะโอ้โหระยะบล็อกไม่พอ
なめんなよ。
ไม่ block out แล้วพี่จะไปยืนยังไง สวัสดีครับ LB แล้วล้มไป1กับ360องศาบล็อกล่วงเลยฮะลงไปนอนกองกับพื้น <laughs> หายตัว โทษทีอินเทอร์เน็ตค้าง ไม่คิดว่ามันจะหมุนไปทางซ้ายแคนดี้มันเหลี่ยมไงครบไม่ได้อะ อ้าวแล้วไม่ขึ้นน่ะไอ้อ้วนเอ้ยผมรอเลยล้มไปหนึ่งสวย back step shoot ลงเน้นๆนะโอเคฮะแม่นซะด้วยฮะ
面白い。
แบบนึงนี่เดี๋ยวทำผลงานให้แป๊บนึงไอ้ฝ่ายตรงข้ามมันตบทุกคนเลยเอ้ยมันตบพี่อย่างเดียวเลยคนอื่นไม่โดนเลยพี่โดนอยู่คนเดียว rebound มาวะ ไม่เป็นไรฉันลงมือเอง <laughs> ลูกเดียวก็เฟี้ยวได้เฮ้ยไม่ลงโอ้แม่นว่ะดูดิคือพี่อะ rebound ลูกเดียวชนะเลยเพื่อนบอกว่าขอแค่ลูกเดียวไอ้อ้วนเอาหน่อยลูกเดียวชนะเลยฮะไปยากอะไร อ่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะเว้ยอันนี้ไม่เกี่ยวกับพี่นะเพราะว่ามันโซนนอกฮะมันเป็นของฮันเซลเขา ไม่เป็นไรคนเราก็ต้องมีโอกาสเล่นพลาดบ้างป่ะวะ ผมรอ standby เลย เราเล่นช้าแน่นอนนะแล้วก็จะปิด play เขาจะปิด play ให้ใครเขาจะให้ใครปิด play แล้วส่งลิงปั๊บหมุนเข้าไปลิงแล้วมากิยิงลูกนี้ไม่ลงแน่นอนฮะไม่มี stack ไม่มีใครไว้ใจไอ้อ้วนเลยมันไม่มี stack ฮะ เรียบร้อยเลยฮะโอ้ยส่งให้พี่ปิด play เมื่อกี้บอกเลยฮะพี่เอาห่วงกลับบ้านเลยแล้ว tip off ไปโอ้ยมันสู้อ่ะ นี่ไงนี่ไงโดนนะโดนนะ โดนนะมาดิโดนนะคือมาปุ๊บโดนเลยอะปั๊บอุ้ยล้มล้ม <laughs> ล้มอะขอโทษขอโทษพื้นลื่น แค่พลาดเล็กน้อยปวดใจฉันไม่เป็นไรไม่เป็นไรคืออยากดู step อาคังิพี่อีกรอบมาเด็แล้วลงสวยพี่มา standby ไกลไปว่ะเดี๋ยวพี่เข้าไปรอใต้แป้นละ คิงสตีลมันไม่ส่งละ มันบอกพอจบกัน มาดิ ไม่ลงอยู่แล้วปะวะ รู้จักลูกตบวายุในตำนานหรือเปล่า คือตบไม่ต้องโดนอาศัยลมแรง
勝つんだ。
เล่นไม่เป็นหรอว่าอาคังิ จำระยะยืนกับ block out ไม่ได้ สวยกระโดดล็อกนี่ไงกระโดดล็อก <laughs> ผมตบหมดอะไม่ว่าจะข้างเดียวกันเองหรือฝ่ายตรงข้ามอะ เมื่อกี้ถ้า dunk ไม่ลงห่วงผมตบล่วงเลยนะ ตบ มาดิวะเฮ้ยได้อยู่แล้วผมตบโดนว่ะ สถานการณ์สร้างวีรบุรุษฮะช็อตนี้ต้องมาแล้วแล้วต้องมาแล้วอาคังิแล้ว speed เข้าไปแล้วเบียดกลางวงโอเคเนี่ยมันโดดกันแบบว่า วงอยู่ตรงนั้นนะแต่เราทำอ้าวลูกส่งดาวตกโอ้โหลูกนี้เพื่อนรับไม่ได้ฮะลูกส่งดาวตกแรงเกินไปฮะ สวยดี rebound กลางวงเลยว่ะ สถานการณ์ต้องสร้างวีรบุรุษแล้วฮะจังหวะนี้อย่างไรจังหวะนี้แล้วมาแล้วขึ้นโคตรเท่โคตร เพื่อนพยายามปั้นแล้ว ปั้นไม่ขึ้นไอ้อ้วนปั้นไม่ขึ้นเลยอะเอาหน่อยวะ ไอ้อ้วนปั้นไม่ขึ้นเลยอะต่อเวลารัวๆแล้วเนี่ย ตบโอ้โหลูกส่งแล้วลูกตบฉันจับเกมลูกของนายได้แล้วลูกตบดาวตกของดี
面白い。
อ้วนปั้นไม่ขึ้นจริงนะเว้ยเนี่ยคือมันยังไม่ได้สักคะแนนอะพยายามอยู่ไอ้ไฟตรงข้ามเนี่ยมันได้ อุ้ยมันตบโดนทุกคนยกเว้น นี่ไง เอ้ยมันตบไม่โดนทุกคนเลยยกเว้นเราอะคือมันตบแต่กับเราอะฝ่ายตรงข้ามอะ เหมือนมีความแค้นกับพี่อะ เนี่ยมากิดูมากิดังดิดังโดดังไม่โดนดังผ่านดังผ่านได้คะแนนตลอดเลยพี่ดังยังไม่ผ่านสักลูกเดียวลูกเดียวก็ไม่ผ่าน <laughs> นี่ไงลอง steal ลอง steal อ้าวทำไมอะหลุดเหรอ <laughs> หลุดโอ้หลุดเรียบร้อยเลยหลุดโอ้ย เสกของใส่ disconnect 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 อย่าเข้าเกมมา disconnect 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 <laughs> เสกของใส่เจอผมมายัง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 มาแล้วนะอ่ะเอาไปเอาบอลเอาเองดูครึ่งสนามไปเอาบอลกลับมา อ่ะ rebound ไม่ได้นะหลบได้อ่ะบอลเอาไปอ่ะมาไม่เป็นไรเราชนะละ มาละเข้ามาละโอเคเข้าเกมละ ดูฮะ คือเราไม่ต้องเล่นเก่งมากอาศัยดวงดีฮะ เสกคาถาใส่ไฟตรงข้ามแล้วหมุนเข้าไปแล้วปึ๊บปั๊บแล้วชูดเลยโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรสบายสบาย ง่ายๆแค่นี้ จะไปยากอะไรล่ะ ยอมแล้วแข่งนานเกินเมื่อยใช่ใช่ถ้าเราเล่นไม่เก่งอ่ะเราก็แค่แบบเล่นให้มันนานที่สุดเว้ยฝ่ายตรงข้ามมันก็เบื่อไปเองดูดิ ออกเกมเลยอันนี้คือปัดเกมทิ้งเลยไม่เอาละเบื่อ ขี้เกียจเจอมาแล้วเบื่ออะไรอย่างเงี้ย สถานการณ์สร้างวีรบุรุษคือเมื่อกี้พี่ข้องใจอย่างเดียวเลยนะดูนะอันเนี้ยพี่อ่ะ อ้าวทำไมไม่มีอ๋อ3แต้มปาครึ่งสนาม2แต้มชูดเมื่อกี้ใช่ปะเขาไม่ให้เราดูว่าเราโดนตกไปกี่ลูกนะอันเนี้ยพวกนายรู้ป่ะพี่อ่ะดังไปประมาณ 5-6 ลูกเกมเนี้ยทำแต้มอ่ะดังกับชิงแป้นอ่ะดินเช็คอ่ะ รวมกันประมาณ 5-6 ลูกอ่ะพี่โดนตบทุกลูกเลยนะเว้ย คิงสตีลฮะมันดังไปประมาณ10คะแนนนะเกมเนี้ย10คะแนนบวกๆด้วยนะไม่ได้ layup นะเว้ยคือลูก dunk อ่ะ ไม่โดนตบฮะลิงกดไป16คะแนนนะชูดไม่กี่ลูกที่เหลือ dunk หมดเลย ตบแต่กับผมอ่ะ <laughs> คือมันตบแต่กับเราอ่ะแล้วเพื่อนเราไม่โดนตบอ่ะดูได้เหรอดูยังไง อันนี้เหรอ ใช่ปะ ถูกบล็อกนี่ปะคือ6-2คืออะไรอ่ะ เราเล่นไป6ลูกเหรอแล้วก็โดนตบ2ลูกไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ถูกเราต้องเล่นไป2เรา อะไรคือ6-2เราไม่เข้าใจ คือทำไป6ลูกโดนตบไป4ป่ะ มันดูได้นะครับตรงข้อมูลรายละเอียดผิดพลาดนี่ไงคือเราเล่นไป6ลูกใช่ไหมใช่ไหมผ่านไป2โดนตบหรือเราเล่นไป6ผ่าน2วะ อันนี้ไม่รู้อ่ะ อ้วนตกยุคจริงๆมันไม่ตกยุคหรอกมันเล่นได้แต่ว่า rune ที่พี่ใช้อะมันต้องมีผลงานเว้ยมันถึงจะมี rebound ได้ดีแล้วก็ตบได้ไกล rune ที่มันใช้อะ คือมันยังไม่แปลงร่างมาเป็นขั้นของอาคางิไง อ๋อโดนตบไป6ปล่อยได้2ใช่ป่ะเนี่ยดูดิมากิ dunk แล้ว dunk อีกฮะ โดนตบไป1ปล่อยได้15โอ้โห ฮันเซลโดนตบไป4ปล่อยได้10คืออะไรวะโดนพี่ปล่อยบอลไปไม่กี่ลูกเองโดนตบไป6ฮะ โอ้ไอพวกใจร้าย ตบแต่กับผมอะคนอื่นก็ไม่ตบ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel